สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ั บต้อนรับทุกคนนะครับ อยู่กันในช่วงของ Reaction นะฮะ
ครับผมกลับมาเจอพวกเรา3คนอีกครั้งนะครับวันนี้เรามา
Yeah
รีแอคชั่นอะไรกัน
Reaction MV ครับผมนะฮะ
เป็นเพลงนะเป็นเพลงใหม่
เป็นเพลงใหม่นะครับผม
เปลี่ยนบ้างจาก
จากซีรีส์ที่เรา React กันเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็แบบดูหลาย ๆ อย่าง
คือช่วงนี้อาจจะมีเพลงเข้
ถูก
อ่าฮะ
ามาด้วยก็จะมีเป็นแบบอาจจะเกาหลีสลับไทยอะไรอย่างงี้ซึ่งจริงๆตอนแรกอ่ะถ้าเราพูดกันตามตรงอ่ะเริ่ม
ครับ
รีแอคชั่น แรกเราคือเพลงนะ
เพลง
ใช่เพราะว่าจำได้เพลงของ
ใช่ไหมคือ เพลงพี่กระแ
กระแต
พี่กระแต
ตอาสยามใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับผม
เอออันนั้นน่าจะเป็นเพลงแรกแล้วก็แบบ มาทำ รีแอคชั่น กัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะกลับมา reaction เพลงและ
ครับ
MV กันนะครับผมซึ่ง
และวันนี้เราอยู่กับวง
4EVE
โอ้
4EVE
อีฟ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 
นะครับเราอยู่กับวง 4EVE นะครับผมซึ่งคันยิงอ่ะอาจจะไม่ต้องบอกนะว่า 4EVE เป็นวงอะไรผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทย
น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว <laughs> พี่น้องชาวไทยเลย
ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักวงนี้เป็นอย่างดีนะครับแต่เรามาเจาะลึกกันหน่อยว่าเขาเป็นอะไรกันบ้างมา
ใช่ สำหรับวง 4EVE นะครับมีสมาชิกทั้งหมด 7 คนด้วยกันครับผมมีอาอายครับผมไม้ตาออมแฮนนาฝ้ายโจริน
มีใครบ้าง
แล้วก็พันช์ครับ
คือตอนแรกเคนเข้าใจว่า 4EVE ใช่ไหมมีคนว่ามี 4 คน
มี 4 คนเพราะว่าโฟนำอย่างนี้
แต่เราไม่รู้นะว่าคำว่า 4EVE มันมาจากคำว่าอะไร
ใช่ไม่เข้าใจ
อัน
เราอาจจะ
เหมือนกัน
นี้ไม่รู้
ต้องไปดู
ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับอยาก
ก็
ได้
รู้ว่า 4EVE มันมาย่อมาจากอะไรไงเราก็อยากรู้
จริง
ใช่ครับผม
ซึ่งตอนแรกเข้าใจนี่แบบ4 4คนแน่ๆแต่พอเปิดมาโอ้โหลืมเลย7คนลืมเลย
เปิดมา 7 คน
นะฮะผม
นะฮะรู้จัก 4EVE เพลงแรกที่เรารู้จัก 4EVE ก็น่าจะเป็น
มีเพลงเดียวแหละ
วัดปะล่ะ
วัดปะล่ะมึงวัดกูปะล่ะ
โอ้ยไม่
เอา มาดิเย็ดมาก
โฟคิงอ่ะ
อ้าว
เอาเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เปลี่ยนเรื่องแล้วโฟคิงแล้ว
4EVE เขามีเพลงใหม่แล้ว
ถูกต้องนะครับผม
นะฮะมี MV ด้วยเดี๋ยวเราจะไป
React กัน
ดูกันว่าเป็นยังไงเพราะผมก็ยังไม่เคยฟังไม่เคยดูมาก่อนนะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าข้อยกเว้น
นะครับผม
Exceptional
เยอะ
X ออกเสียงให้ถูกภาษาอังกฤษ
Exceptional Exceptional
Exceptional
Except banana
คนดูบอกว่าพวกมึงไปดูเถอะ
Except banana
ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับผมโอเค
ไป Let's go ไปครับ
มาไปดูกัน
4EVE ข้อยกเว้นครับ
ครับ
Let's go
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลอง
ว้าว โว้
อุ้ย
จะเห็น
พวกมึงก่อน
ความจริงที่ฉันเป็น
เย็ดเคพร็อพอย่างเต็ม
เราว้าวเพลงว่ะเราว้าวดนตรีว่ะ
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
ดูสดใสดีนะเพลงนี้
โทนสูงสว่าง
โห
เฮ้ย
โหดีนะซิ่งดิ
ผมตัวขาวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ
เค เย็ดเคชอบคนนี้ว่ะ
like to have fun
พร็อพอย่างดี
เป็นได้ไหมหากว่าฉัน ไม่เป็นตามนั้นแต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอ
อ๋อ Exceptional
ไอ้นี่คุ้นๆโบโลนี่คุ้น
ทุกอย่างขอแค่เวลาให้เธอให้โอกาส
โลเนียอีกแล้วเหรอ
บ้านดีแดงแล้วเหรอ
รับรอง
เออน่าจะ
ๆใช่
you will change your mind แต่
ใช่
เฮ้ย
อยากขอ
โอ้
CG ป่ะน่ะ
อาไอ
โปรดเธอรอ ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง
โอ้โอ้โอ้โห อ่าฮะ
และอยากขอ
อืม
โปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอ
โอ้
โอ้
ผิดหวังให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้น็ของ
เย ด
เย้แค
เธอ
แล้ว
ได้ไหมแม้เธอไม่ตรง100%อย่างเธอ
่
พ็อปเขาสวยสวยเนาะแต่ละชิ้น
วาดไว้ แค่เธอได้ลองมองเธอเห็นความจริงที่ฉันเป็น
จริง แบบไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าเกาหลีเลยอะ
'Cause no matter
feel ประมาณนั้นเลย
ไม่
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู
ว้าว อันนี้คืออะไรครับ
fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใคร
เย็ ด แย่แล้ว โหย
อ๋อ
และไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่
วีดเหรอ เปิดทวีกี้
don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็
โจลิน
call it over แค่จะได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไงเพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ใจ โปรดเธอรอ
ว้าว
ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสัก
เกลี้ยง
โอ้
ครั้งกันสักครั้งและอยากขอโปรดอย่าเพิ่งไป
เอาเรื่อง
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
เนี่ยดูดิ ดูพ็อปดิ
โคตรใหญ่
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้น
เย
เย็ด
ของเธอ้ ได้ไหมแม้จะไม่ตรง
อะไรอ่ะ
Celebrating
อ๋อ
my appetite
100% อย่างเธอวาดไว้
Just a human
แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter when โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้นไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคย เว้น
No victim ว้าว ลู go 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 go
เฮ้ยยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบ
นี่คือท่าเขาเรียกว่ากูอยู่วงนี้ไม่ได้นะเพราะกูทำท่านี้ไม่ได้
เนี่ย
<laughs> กูแยกนิ้วออกจากกันไม่ได้
ว้าว
ต้องข้างไหนอะ
ใช่ปะไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้เห็นเขาทำตอนท้าย
ถ้าข้างซ้ายตายนะข้างซ้าย
อย่างเงี้ย
กูทำไม่ได้สัก
ทำไม่ได้เหมือนกัน
นี่ไง
ข้างเลย
ได้ข้างเดียว
เนี่ยได้หมดเลย
ใช่เมื่อกี้เขาทำอย่างเงี้ยเนี่ยทางนี้จริง
4EVE ครับผมโอเคผมขอดูหน่อยสิ
ว้าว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 
ขอดูหน่อยสิเขา
บุเบลลัสบอยเป็นคน produce น่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแฟนของพี่นี่ป่ะ
ครับ
เขียนโดย
พี่ปั้นน่ะปั้นลัสไอเพลงวงลัสอะครับคือเขาแต่งอยู่แล้วอะเคยฟังไอ้นี่ไหม
อ๋อ ครับ
ไอ้วง Jelly Rocket อ่ะเขาเป็นวง
อ่า
Jelly Rocket เก่าออกมาทำ
พี่โนตเกสโนวา
อืม อ้าว
อ๋อเหรอ
ใช่พี่ปนด
อ๋อเหรอ ก็ว่าทำไมแบบ
เป็นคนแต่งเนื้อ
ใช่พี่ปนดเขียน
โอเค
อุ้ยดนตรีเท่เนาะ
เออ
ตอน
ดนตรีสว่าง
สำหรับเราอ่ะเราที่ไม่ได้เคยไม่แบบจำภาพจากเพลงก่อนมาจากวัดปะละมาก่อนแล้วแบบอยู่ดีเพลงเปิดมาอย่างเงี้ยรู้สึกว้าวเท่
กับ
เออ
จังเลย
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ไอเพลงสองเพลงมั้งที่ 4EVE เคยออกผมเคยดูอยู่เพลงหนึ่งเพราะว่าเหมือนทำแนวใหม่ของ MV ก็คือจะทำเป็นแบบจอ CG อะไรเงี้ย
อือหือ
ใช่ที่เป็นสกรีน
เออ ใช่ใช่เพลงนั้นอ่ะก็จะดุดุหน่อยก็จะไม่แบบหวานเหมือนที่แบบทุกคนรู้จักก็จะเขาจะออกมาแนวแนวแบบแนวแนวนี้อยู่แล้วแล้ว
CG ด้านหลัง อ่า อ่า
อืม
ก็จะมีแนวหวานบ้างอะไร
ครับ
อ๋
เงี้ย
อ่
มีหลาย
อ
า
แนวมีหลายแนว
อ่
จากที่
อุ้ย
า
เคยดู
แต่ชอบเพลงนี้ดูแบบ
เออเพลงนี้ดี
ดูเท่อะ
ชื่อชอบยิงแบบมีเสน่ห์เนาะกันยิงน้องๆทุกคนแบบนั่นมีเสน่ห์หมดแล้วล่ะแบบตอนที่ผมเคยฟังเพลงแรกที่ผมเคยฟังนะคือเพลง
ใช่ครับ
วัดปะล่ะ
ครับ
ผมชอบโจลินเพราะว่าโจลินรู้สึกแบบเป็นคนหน้าเท่
อ่าหน้าเก๋หน้าเก๋
เป็นผู้หญิงหน้าเท่
อาเก๋
หน้าเท่
อ่ะฮะ
แล้วแบบพ็อปก็เด่นนะเคนที่เคนนั่งเงียบๆฟังอยู่คืออยากรู้ว่ามันมีสื่ออะไร
ชอบ
ตัวเนื้อเพลงก็มีความหมายของมันตัว MV ก็มีความหมายของมัน
ครับ ครับ
ถ้าเราตั้งใจดูแล้วก็น่าจะแบบน่าจะ get อยู่แต่มันมาเร็วอ่ะเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับแบบ
อือหือ
คือเขามีถ้วยรางวัลเยอะๆ
เออ
กินแล้วแบบมีของขวัญเยอะแต่ให้ยกเว้นไว้เหรอหรือยังไงคือผมงง
ถ้าคิวไม่ได้ตีความผ่านเนื้อเพลงหรืออะไรนะเหมือนแบบว่าของแต่ละคนอ่ะไอ้ที่เขาแปะเหมือนเขาถูกตีตากับสังคมว่า
ครับ ว่าเป็นอย่างนั้น
อืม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 
เขาเป็นแบบนั้นตอนลอกมาก็จริงๆฉันเป็นแบบนี้นะ
อือหือ
เจ๋ง
ดี
เพลง
ดีเลย
ดีเพลงดีเพลงดี
เนื้อเพลงก็ดี MV ก็ดี
รู้สึกว่าแต่ละคนก็มีความแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับแต่เพิ่งรู้ว่าแฮนนาเป็นสปป.ลาว
อ่า
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
มันจะมีเพลงก่อนหน้านั้นที่เขา featuring กับ BP Bilkin มั้งผมจำไม่ผิดจะมีแบบแรปเป็นภาษา
อ่า
แต่ก็เข้าใจตัวแรกว่าใจจะ
ลาวด้วย เออเออใช่
อะไรสักอย่างนั้น
แล้วเพิ่งรู้ว่าน้องๆอายุน้อยกันหมดเลยนะ
ถ้า
ใช่
แบบ
เราแก่
ไม่เกิน20อ่ะถ้าแก่สุดคือ22มั้งใช่ไหม
22
อะไร
22 คือก็ยังเด็กมากอ่ะ
อายุ ใช่
คืออย่างคนที่แบบอย่างที่เราเด่นๆที่เราเคยเห็นหน้าค่าตาคือน้องอาอายเพิ่งรู้ว่าน้องอายุ 16 เอง
เออเพิ่งรู้ว่าน้องอายุ16เอง
โอ้โห
แล้วเพราะน้องทำงานมาก่อนหน้านั้นแบบ
เด็กมาก เข้าวงการมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
ห่างกู10 ปี
ๆเอาทำไมอ่ะ
11 ปีไม่กูอยากรู้ไงว่าอายุกู
อ๋อ
ห่างกู11 ปี นะเดี๋ยวนับกัน
เอาไว้ต้องนับเผื่อ
โอ้โห
เกือบรอบหนึ่ง
เกือบแล้ว
เขาสามารถเรียกว่าลุงได้เลย โอ
ก็เป็นลุง
้
ครับ
ครับเอ้ยแต่หน้าเรายังได้อยู่
โอ้โหไม่มึงไม่ต้องลูบหัวแล้วตบหลัง
เอ้ย
อันนี้เหมือนมึงทั้งตบหัวทั้งตบหลังอะ
หน้ายังได้อยู่นะ
แบบอย่างเงี้ยตี
เออ
พัวพัวขึ้นมา
โบ๊ะโบ๊ะบะ
มึงโดนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมีผลงานอะไรออกมาเดี๋ยวเราต้องติดตามนะครับน้องน้องวง 4EVE นะครับผมเชื่อว่าเฮ้ยโอ้โหรับรองทุกคนคงน่าจะแบบว่าชอบในวงเพราะวงนี้มีเสน่ห์
ครับผม
ใช่มีคุณภาพ
ถูกต้อง
นะ
ใช่ครับผม
นะครับเต้นเก่งกันด้วยเต้นเก่งกันโคตรๆเลยนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยนะครับ
อืม
4EVE นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วครั้งหน้านะครับ Brother จะกลับมาคลิปอะไร react อะไรนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้พวกเราไปแล้ว
โอ้ สวัสดีครับผมเจอ
bye
บายบาย
กันครับสวัสดีครับผม
bye
บาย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 
let's go.